ครั้งนี้ topic ของเราก็คือ
เรามาแบบ energy เยอะๆแล้วแซ่บๆแล้วก็ต้อง
ใช่ เผาเพื่อนกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้จะมาเผาเรื่องพี่เอิร์ธ BNK สี่สิบแปด นะคะ
เออ
ก็มีเราจะมีช่วงปิดปิดโควิดใช่ไหม แล้วเราก็แบบเรียนกันออนไลน์ ขำเลยค่ะ ก็คือเหมือนวันนั้นเรียนเต้นเพลงสายซับออนไลน์กันใช่ไหมคะ แล้วหนูก็แบบต้องเต้น แล้วพอเต้นจบใช่ไหมครูก็บอกว่าให้ปิดไมค์ปิดกล้องหนูก็เลยแบบปิดไมค์ปิดกล้องโอเคเรียบร้อย มันจะมีคนนึงค่ะพี่เอิร์ธอยู่ดีก็ไม่ยอมปิดไมค์ปิดกล้องก็คือเปิดเอาไว้ แล้วน้องเปก็คือเรียน unit นี้ด้วย น้องเปก็คือกำลังเรียนอยู่แล้วพี่เอิร์ธก็พูดว่าเปนี่สวยเนาะสวยมากโอ้โหสวยมากสวยแบบโอ้ยสวยสวยมากแล้วทุกคน
สวยแบบใจเจ็บ
ใจเจ็บแล้วไม่ใช่อะไรพี่เอิร์ธแบบไม่ได้ปิดไมค์แล้วทุกคนทุกคนในในที่เรียนออนไลน์ก็คือแบบ
พี่เอิร์ธปิดไมค์พี่เอิร์ธปิดไมค์
แล้วเราพี่เอิร์ธก็แบบเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธปิดไมค์เอิร์ธเอิร์ธพี่เอิร์ธคือไม่ได้ยินก็ยังอวยอยู่ก็ยังแบบน้องเปสวยมากสวยมากแล้วตอนนั้นหน้าเปแบบ
ใช่ อวย
ไม่ไม่ไม่
พูดกับใครอ่ะ
คือตอนนั้นอ่ะหนูอ่ะครูอะให้หนูออกมาร้องเต้นแล้วทีนี้หนูก็แบบร้องครูก็บอกให้ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยแล้วทีนี้เหมือนแบบพี่เอิร์ธก็พูดเหมือนแบบพูดกับเพื่อนหรือว่าญาติว่าแบบว่าน้องเปนี่สวยมากเลยเนาะแบบว่าร้องก็เพอ
ใช่ ใช่ใช่
perfect หมดแล้วหนูก็แบบเต้นหนูก็
ฉันต้องรู้สึกยังไง
ไม่ใช่ตอนนั้นพี่เอิญแบบว่าพี่เอิญน่ะเรียกหลายรอบมากแบบเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธปิดไมค์เอิร์ธจนแบบพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธปิดไมค์พี่เอิร์ธเออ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  ก็คือล้อจนทุกวันนี้นะคะก็ยังเขินอยู่
เขาว่าให้ถ่ายคลิปเต้นออนไลน์แบบว่าส่งส่งให้ดูใช่ไหม
ใช่
แล้วด้วยความที่เอิร์ธอะจำท่าโอโกเอะไม่ได้เอิร์ธก็เลย video call หานี่
ไม่ใช่อะไร
แล้ว video call ไม่เท่าไหร่เนี่ยอยู่บนรถ ต้องสอนเอิร์ธเต้น ท่าที่มันท่าเนี้ย แล้วก็ต้องหมุนอะ
ดื้อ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 
แล้ว ได้อยู่บนรถหน้าหน้าแบบแบบนี้เอิร์ธ แบบนี้นะแล้วเอิร์ธก็หมุนแบบนี้นะ แล้วเอิร์ธก็แบบอย่างนี้นะแล้วเอิร์ธก็แบบอย่างนี้ต่อนะ
ไม่ใช่อะไร
คือเหนื่อยมากพี่มีไหม
มีแต่พูดถึง theater พี่ป๊อปเปอร์ก็คือว่าเพลงวิงค่ะทุกคนก็คือแบบว่ามันจะมีท่อนที่แบบ คุยกับพี่ป๊อปว่าเออเราจะมีแบบทำอย่างนี้หัวใจอย่างนี้กันนะพูดเตรียมแค่นี้แต่ว่า พี่ป๊อปผิดคิวอยู่ดีก็แบบหันหน้ามาแบบที่แบบว่าจะต้องกอดกันนี้ใช่ปะพี่ป๊อปหันมาแล้วแบบ ใครที่ดูว่าจะเห็นหน้าโคตรเดินแล้วก็แบบตะโกนแบบเฮ้ยพี่ป๊อปอยู่นี่
มันมีทีนึงจำได้ปะที่แบบว่าหน้าลิฟต์ในหออะแล้วเองแบบว่าจะแบบจะเอะใช่เองบ้านหรือโมเน่
โมเน่
โมเน่จะแบบไปจะเอะพี่หยีแล้วคือพี่หยีอะเป็นคนที่แบบว่าถ้าตกใจอะพี่หยีถีบได้คือถีบเลยแล้วโมเน่แบบจะแกล้งใช่ไหมโมเน่ก็เลยแบบว่า
จะเอ
ไปแบบรอหน้าหน้าลิฟต์ซึ่งไม่รู้ว่าพี่หยีอะกำลังลงมา คิดว่าเองอะจะลงมา
ไม่โมเน่ก็เคยตอนฉันฉันเปิดลิฟต์มาใช่ไหมแล้วฉันยืนอยู่หน้าลิฟต์พอดีแล้วมันหากันพอดีฉันก็เล่นหน้าลิฟต์ว่า เปิดมาโมเดล
ไม่ ไม่แต่ของพี่คือพี่แบบ
นี่พี่เต้นโอโกเอะหรือเปล่าตุ้งตู
มันที่บอกว่าน้องพิมพ์วอร์มยิ้มใช่ไหมแล้วมันก็จะแบบมันจะมีเพลงซากุระใช่ไหมที่แบบทุกคนจะยิ้มสวยๆแบบ
อ๋อ
แล้วหนูอ่ะมันจะมี blocking หนึ่งที่แบบหนูแบบสวนกับน้องพิมพ์พอดีแล้วหนู
โดนอีกแล้วว่าโถพี่เปนี่
หันไปเห็นหน้าน้องพิมพ์อ่ะคือแบบหันไปหาทุกคนอ่ะทุกคนจะแบบ
เออ
ยิ้มอ่อนยิ้มอ่อน
น้องพิมพ์อย่างเงี้ย แล้วแบบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วที่น้องพิมพ์ยิ้มตลอดเวลาโดนครูแซวว่าเหงือก
แต่ว่าเวลาขึ้น theater ที่เห็นยิ้มแบบนั้นคือเหงือกแห้งจริงๆค่ะก็คือลงมาคือ <laughs> อย่างนี้กันแล้ว
แบบหนูแบบหนูแบบแล้วหนูก็แบบตอนแรกหนูก็แบบเห็นเห็นแบบแบบแล้วก็หันไปหนูก็แบบ แล้วเราก็อย่างเงี้ยตลอดเวลา
ครูแซวเลยนะตรงท่าจบอ่ะมันจะเป็นแถวแบบแถวตรงใช่ไหมคะแล้วแบบเป็นอย่างนี้แล้วทุกมันจะต้องหันหน้าไปแล้วก็หันหน้ากลับมาใช่ไหมคะแล้วก็ยิ้มอ่อนๆแบบอะไรอย่างนี้แล้วหนูอ่ะครั้งแรกที่หนูทำคือหนูยิ้มแบบ อย่างเงี้ยแล้วครูบอกว่าพี่ไม่ได้
อย่างเด่น
ทุกคนทุกคนยิ้มแบบยิ้มแบบอย่างนี้ยิ้มแบบสยะยิ้มใช่ไหมแบบสวยๆแบบอย่างนี้น้องพิมพ์
โมเน่โมเน่โมเน่
โมเน่เหรอไม่คือตอนนั้นซ้อมวันนั้นอะไรสักอย่างอะแล้วอันเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ย
ซ้อมซ้อมซ้อม ซ้อม
ตึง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 
ตอนตอนจบซากุระตอนจบซากุระ
เออละโมเน่แบบ ไม่ทุกคนแบบ แต่โมเน่แบบ หน้าแบบไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เอาฉันกลับบ้านที
แล้วแล้วแล้วมีมีอีกจาบาจาที่พี่เปนัดไว้ว่าแบบอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
คือแบบจะกะว่าแบบเหมือนไอดอลเกาหลีไง
ไม่เราจะแบบว่ามี inspiration เป็นแบบว่า ending fairy ที่เขาจะแบบ
ใช่ที่แบบจบแบบเหนื่อยถามว่าเหนื่อยจริงไหมจริงค่ะ
มีโมเน่อีกอันตอนเอามาเซ่ใช่ป่ะทุกคนแบบเอามาเซ่โมเน่เอามาเซ่
ท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย คนอื่นเต้นแค่นี้ใช่ไหมโมเนี่ย
น้องคือแบบ
มีอีกมีอีกโมเน่มี
ถึงมาก
ที่บอกว่าที่คุณนนท์บอกว่าโมเน่ชอบแอดท่าแล้วจะมีอันเนี้ย ก็ชอบให้รู้ว่าชอบโมเน่ทำอีกก็ชอบ
อืม
มีมีอย่างนี้ด้วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆมัน
ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตึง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 
แม่งล่อกูยับขนาดนี้อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู